เดี๋ยวได้อาจารย์
หนึ่งสองสามแบบ ยังอาจารย์
กาแฟ
ไม่เคยกิน
บ่เคยกิน
อืม
หมา
เอาอีหลี
นี่ล่ะคน
มันห่อเดียวกันบ่
คนเมียถิ่มก็ย้อนว่ากาแฟนี่ล่ะบ่เคยกินกาแฟ
คือว่าแกฉัน
เอา บ่ได้กินกาแฟคนอายุหลายขึ้นมาแล้ว มันบ่ได้เด้
เบิ่งพามึงหัวกัน มันจะคือสารพงษ์ชาตรี
บุ้ย คือสรพงษ์ตอนไหนนี่ ตอนไหนครับ
ตอนเราไป สร้างวัด
ตอนสร้างวัดหรือตอนนี้
วละเสียละ
<laughs> บ่
สาธุแล้วละ เป็นอย่างก็ว่าฟังดู
เป็นกาแฟสำหรับผู้ชาย สำหรับแม่ยิ่งก็กินได้มันเป็นสมุนไพร
ครับ ตัวนี้นะ
เออ คันบ่อยากให้ยายแขกหนีนี่ กินเอาไปกินซะ
มึงดูมันอันเดียวกันบ่
แม่นบ่
ข่อยก็ว่าอันเดียวกันนี่แหละ
อันเดียวกัน
พี่นั่งเอาให้ข่อยกิน
พี่นั่ง
อืม
เอาให้กิน
บ่ข่อยไม่ได้กินเนี่ย
เออ
ให้ไม่ใช่แขกกิน
ให้แม่ยายแขกกิน
อืม
กินแล้วเป็นจังได
ที่ว่านี่ฟัง
อืม
เมียข่อยนะ
เออยายแขกนี่เนาะ
แม่น
มีได
อย่าย่ำ แขกผู้เดียวละ
บ่
อืม มาแล้ว
ยายแขกนะ
กล้องเชิญลูก บ๊ายบายด้วย
บายบาย นั่นคือเมียนำมาแล้วย้อนกาแฟนี่บ่
นี่
มันคือน้ำผัวคักแท้
ครับไม่รู้ว่า จะเป็นตัวนี้บ่คือว่าตัวนี้ล่ะคอยจำไม่ผิด
อาดัม
เอออันดำดำแอม
อืม
มาดับเอ้ย หมอยดำ
โอ้ดำ
โอ้อาดัมอาดัม กำลัง
อืม
เจ้าที่ เนี่ยแขวนขี้เรา
ขี้เรา
เออ
เมาแล้วก็ตายกาก
ขาผัว
ขาผัว
เออมือใดข่อยเอ็ดกันบ้านผมไม่ได้เอ็ด
เหตุการณ์บ้านบ่ได้
บ่ได้เอ็ดเลย
เขาก็เลยขา
บ่
ไปเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันเป็นจังซี่เนี่ย
ฮะคือได้เหตุการณ์บ้าน
มันเมาแล้วมันหลับ คือกันบ้าน
ยายแขกนี่นะ
เออมันหลับข่อยบ่ได้ มา
เออ เขาหลับ
แม่น
เลยเอานี่ไปให้กิน
ผมซื้อตัวนี้ไว้
เออ
ว่าจะเข้าไปผู้อื่น อ่าจะไปร้องใช้กับผู้อื่นนะ
เออสิไปร้องกับอีอื่น
แม่น
บ่ได้เกี่ยวกับยายแขก
ถูก
สิร้อยว่าซั่นเถาะ
เอออย่าย่ำอย่าย่ำครับก็เลยเมื่อช่วงกาแฟกินเนี่ยหลับแล้ว
เออ
ชงเรียบร้อยปั๊บ
เออ
กาแฟตั้งไว้ปั๊บ
เออตั้งไว้
กำลังจะกิน
กำลังสิกิน
แต่มันร้อน
ยายแขกลุกขึ้นมาเพาะ
และฟ้าเว้า
ตี
มันร้อน
บาดนี้
ไม่ใช่นั่นเมา
เมียแขกนี่เมา
หลับเออเพิ่นหลับแล้วนะ
เออ
บาดนี้พ่อเพิ่น
สิเสียงโกนเนี่ยกันหลับ
บ่ละ
ที่
พ่อพ่อฉันละ
ฮ้อนมองงอกน่ะ
เอาบ่เอา
เมา
เออแค่ได้ก็เอาเนาะ
เออรับรับรับ
เออรับปั๊บ ข่อยก็เลยชงกาแฟไว้จะมากิน บังเอิญว่าขี้แตก
นะ
ขี้แตก ท้องเสีย
เลยบ่ได้กิน
ไม่ได้กินของน้ำแมน
ไปเข้าห้องน้ำ กาแฟตั้งไว้หม่องเก่า
ถูกต้อง บรู้ไว้บรู้ไว้อีกปอบเนี่ยมันตื่นมาแค่คนไหน
ตื่นมาพอพอดี
อ๋อมันก็ชัดกินก็บัดน่ะ
บุ้ยบ่จักว่ากาแฟไผก็สร้างกล้ากินแท้
มันแห้งเรา
บ่
คนห้องมันเมาเรา
เพิ่นอยากสดชื่น
เออประมาณนั้น
ใส่เข้าไปปุ๊บ
ถูก
เดียกบุ๊บ
ก็บ่รู้ละ ค่อยเข้าห้องน้ำประมาณยี่สิบนาทีเออสิบนาทีนั่นล่ะ
อืม
เขามาก็มาของมาก็ถามว่า เข้า กาแฟขอยไปใส่
อืม
มันหมดแล้วเมียมาไม่เห็นเมียนั่งอยู่พอกินแล้วเอาลากูบ้านเนี่ย เออ
กินแล้ว
กินแล้ว บ้านนี้สมองค่อย
ตายว่าติ
พอลากูไว้สมองกูบ้านคิดในใจเลย
เออ
ค่อยกินแล้วเพิ่น
นะว่า
แม่น เป็นหยังคือกินเพิ่นว่าเอ้า ค่อยแห้งเรา ค่อยสิแม่เราเพิ่นว่า
เออ
เออเอากินกินไป
โอ้ได้เมียมึงเลยติ
อิหยังก็บ่ไอ้แค่ว่า
ที่คือว่าเสแม่เรา
บ่ใช่แม่เราคือบ้านผม ใช่แม่เราเออโอเคกินไป เออก็คือว่าบ่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงกินแล้วจะมีผลบ่เขาบ่บอกผมเลยแหละ
บ่บอก
บ่บอก
อืม
ไอ้อิหยังก็ไอ้
อันดำ
ผู้ใจอยู่อันดับไอ้ไอ้อิหยังไอ้ ดีเจไอ้ผู้หญิงเนี่ยอิหยังก็
สาวน้อยเมืองสว่าง
เออนั่นนั่นนี่แหละนี่แหละ
ผู้รับประกาศ
คือบ่
รับเว้าวิทยุ
บ่เออน่ะบ่บอกผมว่าผู้หญิงกินได้
เออ
กับผู้ใหญ่อย่างก็ไอ้ หมอลำซิ่งหมอลำซิ่งผู้ใดก็ไอ้
กินแล้วเออ อาจารย์จำลองลิ้นเงิน
ลองลองเออนั่นแหละลิ้นละลิ้นละลิ้น
ลิ้นเงิน
ลิ้น เออนั่นลิ้น
หมอยาหากใหญ่
นี่ละ
หมอยาหากใหญ่ก็ย้อนว่าเรากินอันนี้ล่ะหากยาเลยใหญ่
โอ้หมอยยาฮะ
หมอหมอ
ภาษาฝรั่งว่าไหน
หมอ
ฝรั่งเขาพูดว่าไง
ด็อกเตอร์ยาใหญ่
ไม่ไอ้ฝรั่งเขาบอกว่าชัด
โอ้มาตินนี่บ่
เออ
หมอยาหากใหญ่
เออนั่นแหละ บ่บอกผมว่าผู้หญิงกินได้เออได้เยอะแต่เบอร์ไหม
เอาก็ได้
เออว่าก็ได้อะไรมา
เออ
บ่บอกว่าผู้หญิงกินได้
อืมเอา
ไม่กินไก่ปุ๊บ บอกพ่อชานาที
บ่พอเช้านาทีสิวางสิบเจ็ดสิบแปดนี่เนาะ
เออว่าไงเฮงลูก เออ
เออบาดนี้เป็นไหน
เฮง
เรียกผมมาทำอะไรตรงนี้
ไม่ได้เรียกครับไปไปเอาน้ำก่อนครับ
ตาเลยตา
เรียกรอบที่สองแล้วเนี่ย
อืม
เออ
จริงๆขี้เกียจหาแล้วนะ
อย่าเป่าเว้าเด็กน้อยอยู่นี่เออพอกินแล้วเอากินแล้วเป็นไหนอยากเห็นผลอยากรู้ผลเสร็จได้เลยนี่
อย่าเด้ออย่าเด้อ
ยายแขกนี่
ชินแน่นะชินชิน
ฮือสินเลย ผู้ใดเป็นผู้ฮือ
มัน
ยายแขก
ถูก
ฮือเฮ็ดหยัง มดกัดแล้วบ่
จัก
ฮะ
จัก
ฮือขึ้นให้ผัวเบิ่ง
ตัว เสื้อมันนะ
ถอด
ปกติเพิ่นเคย ใส่เสื้อแบบ มันบ่ล่ะธรรมดาบาดนี้
เออ
มื้อนั้นเพิ่นบ่ใส่เสื้อใน
อืม
ฮ้อนเสื้อว่า ฮ้อน
ถอด
เออ
มันเป็นการออกฮ้อน
บ่มันขอได้ฮ้อนอะมันมันแบบ
ดึง
เออแบบ โอ้ยอีแม่กูเอ้ยซ้ำลูกชิ้นเนี่ย
นี่หยังซ้ำลูกชิ้น
หัวนม
โอ้
เออ
โอ้แต่กูหักแถน้องบัดนี้
เออ
ซ้ำหัวนมเฮ็ดจังไดบัดนี้
เมื่อข่อยก็ฟาดมันคว้า มันคุ้มคืนข่อย
ที่ว่าได้อยู่เดี๋ยวนี้ย้อนเขาข่มขืนเอา
ก็ยอดกูที่
บ่แม่นบ่
ตั้งแต่นั้นมากับฮู้บ่ว่ามันว่าจั่งใด
เออ
ไอ้
มีอีกว่ากาแฟ
เออเอาไม่จะสิบช่องเด้ออย่างว่าพาเหยียบยามเอ้ยวะ
เออ
บัด
อีดีแท้
เออ บัดนี้ข่อยบ่เคยกินจักเทื่อ
อืม
บัดข่อยกินไปปึ๊บ
เป็นจังได
เอา เอาได้กำลังดีเนี่ย
ได้กำลังดี
เออบ่บ่มีบ่มีรถ
กำลังบ่ลด
แม่นเจ้าคือจังไดคือกัน
ปานเบาซ้ำน้อย
ถูกเจ้าคือกันบ่
ห่วย บ่อยากเว้าดอกอันนี้
ยาวบ่
เออ
ยาวเติบอยู่เนาะ
บ่ยากจักเม็ด
เออเอา
แค่กำซ่องนี่ก็พอแห้งแล้ว
คือว่าซั่น
อืม คือมื้อนี้อีกจักหน่อยสิไปร้องเพลงนี่ว่าสิกินแล้วล่ะ
อ่า
แต่ว่ามันสิได้ร้องเพลง
ค่ะ
เลยบ่กิน
ก็เลย บ่เชื่อเรากินมันก็เอากินเอาคนเครื่องไป
กินแล้วไปร้องเพลงบ่ได้
แป๊บนึง
บ่ได้
แป๊บนึง
เป็นหยัง
มือกล้อง เจ้าตามไผเด้อ ว่าข่อยสองคนกินคนเครื่องน่ะ
อืม
จะร้องเพลงได้บ่ตามไปเด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
ร้อง ร้องบ่ได้
คือว่าลองเลย
เคยกินแล้ว
คือว่าซั่น
ร้องก็
อ๋อไม่ไม่เห็นตัวหนังสือ
บ่
เอียง
ลิ้นแข็ง
ใช่จับที่ชื่อนี่นะ
กินเข้าไปแล้วก่อนสิไปร้องเพลงเขาห้ามกิน
เออ
อมไว้โดนมาได้ลิ้นแข็ง
เนี่ย
เออ
เออเออเออ
คันอมไว้แล้วก็อมพูดลงมาพีก็ได้อยู่แข็งคือกัน
โอ้ยโอ้ยได้รู้เอาไปเลยแล้วเนี่ยเออเออ อ่ะอ่ะอันนี้คือของผมใช่
ฝากฝากเพิ่นเนี่ย
ฝากครับพี่น้องอ่ะอันนี้คืออย่างไร
อันนี้บ่ อันนี้ก็เป็นยา
ยายาขาดที่จะตื้อ
บ่ละ
เนี่ย
อีกระตึกบ้านพ่อมึงติ
จังแล้วคือยังไงเขาเป็นไรยังไง พี่ห้าร้อย
บ่บนเป็นด้า
บ่
อันนี้ดีทิพย์
ฮะ
ดีทิพย์เป็นสมุนไพรเป็น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ปวดเมื่อย
คุณก็ทายแบบนี้ไปด้วยโอ้ฮัลโหล
นี่บ่ยายแขก
เออเห็นว่าใช่ใจใจฉันเยอะมาก
ใส่อ้อยหัว
อุ้ยใส่อ้อยไปแล้วเห็นผัวมาใกล้กาแฟ
เออ
ไปว่ายน้ำทางไหนจ๊ะ ฮะ
บ่ได้ไปว่ายน้ำ
เป็นหยัง
สิเข้าสิง
อ้าวอันนี้คืออย่างยาฉีด
เออบ่แม่นขี้ตึก ปวดเมื่อยตามร่างกายกินข้าวบ่แซ่บมันนอนบ่หลับนี่ใส่เข้าไปมิดซีรีสอดแจ้งมับตื่นเที่ยเดียวเออ
ครับ นี่นะ โอ้
ลองเบิ่ง
แล้วแล้วนี่ไง
อันนี้ก็คือกาแฟคือกันแต่ว่ากาแฟทั่วไป
ยัง ดีเก้า
เก้าดี
เก้าดีอ๋อโอ้ครับ
เออเก้าดี
เก้าดี
กินแล้วเฮ็ดให้เฮาสดชื่นมีแฮงอยู่บ่เซา
ว่าได้บอกเลขเพิ่นบ่
บ่
แต่ว่าเขาเอาบอก
เก้า
เอา
ดี
โอ้
อืม
ครับแล้วไอ้ตัวนี้เด้
อันนี้ก็สบู่ครับ
อ๋อบ่
สบู่สบู่ทองคำ
ผมนึกว่าแม่นเป็นไอ้
ทางนี้ไปทางนี้
ยาอมบ่แม่นบ่
ยาอมมัน
สบู่
สบู่ครับ
เป็นจังได
อยากผิวสวย
อ่า
อยากหอมอยากให้เมียหอมนอนกอดบ่ว่างหน้าขาวหน้าใสไร้สิวไร้ฝ้า
อืม อืม ครับ
เอาไปให้เมียทา ถู
ตัวนี้นะ
ขาวใส เห็นบ่ผู้อยู่นำเฮา มีแต่ผู้สาวผู้ขาวๆ เขาก็ใส่นี่ละ
บ่ ใช่
บ่ว่าแต่น้องแตงโมน้องสุคนน่ะเขาใส่
ใส่ที่นั่งเมืองเนาะที่นั่ง ชุดใช่ดีบ่
เอ๊ะ
ใช่เสื้อจุดทางบ่
ยังก็บ่ไม่ดู
บ่แล้ว
บ่ไม่ดู
นุ่งทางปีนตัวนั้น
ชุดใส่เสื้อจุดทางมัน
เอาใส่มันถือทางใส่หมาท่วงไง
เอ๊ะ เอาละ
เอาไปให้ยายแขกไปหนึ่ง นานแล้วจะได้ขาว
เออแยกไปขายอยู่แล้ว
ขาวมองใด
น่ะ ขาว
โอ้ย
<laughs> อามเงยเนาะ
มีอยู่วะ
เออ
มันบ่ได้
อ่ะ อันนี้คือสบู่
สบู่
กินได้เด้เนี่ยกินได้
สบู่ครับ เออ
กินได้
เอาบอกเออถามไหมคือว่าไอ้เป็นอย่างเพชรไอ้คือเขาท้องอยู่ครับ
สบู่ทองคำ
คือว่าอะไรฉัน
เอาก็ ใส่เข้าไปแล้ว
ข้างในผสมผสมทองคำ
บ่
ดีบ่ดีเพิ่นแจกทองคำพร้อมผู้ใดซื้อหลาย
บ่บ่
ล่างพอกอมพร้อมเลย
โอ้ บ่บ่แม่นว่าไอ้เขาตรงข้ามแค่นั้นชั่วโมงแล้วถูไปบ่บ่แม่นมันบ่
โอ้ยส่งไปขึ้นไปชิงโชคตัว
โอ
บ้ริษัทเพิ่น
ครับ
อืม
อันนี้ชั่วโมงตรงข้ามแล้วอันตัวนี้
สบู่ดีทิพย์
นี่คืออะอะ
หรือว่า
บอกเรากินกาแฟอยากแล้วแหละอ่ะ
อืม
กินกาแฟมา
อันนี้บาทนี้
เออ
อันนี้ก็ก้าวดีเฮิบ
เอา กูคือกันกับตัวนี้แหละ
เอาเพิ่นมีแต่เก้าดีสิบดีเด้
โอ้
เก้าดีเฮิบนี่
ครับ
ผู้ใด ร่างกายบ่กระปี้กระเป๋าบ่สดบ่ซื่น
ครับ
นี่ล่ะกระชายขาว
อืม
กินเข้าไปโควิดนี่ให้ฮับพอ
นั่นนี่นะ
เออแล่นขึ้นจากจาก
แต่ว่าเฮาเฮาบ่บ่ว่าหายแต่ว่าพอแบบเท่าใด
ก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
เออ
เออ
ผมเป็นมาแล้วครับโควิด ถ้าบ่ได้อันนี้เป็นออกไปครับ
ผมนี่ล่ะเป็น มวยจะเหลือบ่ล่ะ
บ่
แต่อันนี้แหละครับ
โชคดีอยู่สนะได้เป็นอยู่
บอกถึงไฉเจ้าเอ้ยอันนี้เด้
อันนี้ก็เก้าดีไฟเบอร์
คืออย่างครับ
อันนี้ก็ล้างช่องล้างใจล้างสันดานล้างหยังที่แนวบ่ดีในตัวในตัวนี้ล้างออกไป
เออบอก
ตัว
โอ้ยเนาะอีหยังนะ
เย็น ฮะ
อันนั้นคือกาแฟมันปลูกตลอดชีวิตแล้วมันบ่กินอันอื่น
ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็
สบายดีน้องแตงโมเด้อ
สบายดีน้องสายันเด้อ
สบายดีน้องจำลองลิ้นเงินเด้อ
มื้อนี้เฮาสิพากันมาแนะนำ ช่องใหม่ช่องม่วนช่องสนุกสนาน
แมน
ช่องจำลองลิ้นเงิน
มีหลายๆอย่างอยู่ในหัน
มีหยังแน่
หนึ่งคลิป
หนีธกส
<laughs> บ่แม่น มีตลกกับคลิปตลกก็อยู่ในหันคลิปหมอลำก็อยู่ในหัน
บ่ โอ้
อ่าคลิปพาท่องเที่ยวอ่าแสดงสดก็มีอ่าทั้งอย่างๆ
แสดงสด ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวก็มีอยู่ในช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล
บ่มีตอนเมียไล่ขาตัว
บ่บ่มี
บ่ เมียไล่ขาก็มี
โอ้ยเมียบ่ไรขาดอก
โอ้เราใจดี
เราแล้ว แล้วเฮ้ยเราแลนบ่ทันข่อย
บ่แม่น
บ่ โอ้ยอุตส่าห์ดีใจนำเนาะแล้วแล่นบ่ทันมานี่แหม
สุดท้ายว่าท่านเนาะ
คือนี่เด้อ อยากให้เมียบ่ไปไสมาไสนำนี่ พยายามซื้อหยังมาให้เรากินหลายๆอีหยังก็ได้ที่มีไขมันหลายๆนี่
ซื้อหยังล่ะ
ยุให้เรากิน กินแล้วก็สิอืดไข้ ขึ้นแก
อ๋อ้
มย้อนบัดนี้ ไปไสไปยากบ่อยากไปเด้อคน
แม่นจ้ะ
แม่น ตอนนี้ยายฝนนี่ติ ผมกับเอาแผนนี่แหละ บ่ทันโดนไขมันก็อุดตันคอมันตายหมดเด้
ว่าได้ร้อยไปกันน้องเนี่ย บอก
บ่ได้ลอยแต่ว่า ไขมันอุดตันเนี่ยอันนี้ก็ต้องต้องเสี่ยงได้อย่าให้มันกิน
บอก
มันกินเนี่ยก็บ่มีผลอีกเด้ บ่ได้เด้แผนแตก
เพราะว่า ไฟเบิร์ดเกาหลีมันล้างลำไส้ออกมาเลยดิ เออ
เออ
ไฟเบิร์ดตัวนั้น
เราต้องเสี่ยง
เห็นบ่เห็นบ่นะ
ห้อยๆๆไอ้ล่ะไอ้ล่ะกินผู้เดียว อย่าให้ใหญ่กินเด้อ
บ่ให้เพิ่นเห็น
เออ อย่าลืมเด้อ คันผู้ใด ขึ้นฮอดสายัณห์กับมาเบิ่งซ่องจำลองลิ้นเงินน้ำเด้อ น้องแตงโมคือกัน
อืม
ก็สิอยู่ซ่องนี้คือกัน เออ
ครับ
อาจารย์
ปากซ่องแด
เออฝากแด่กดติดตามให้กันหลายๆตับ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 ไปโหลดเป็นอย่าง
ครับฝาก ช่องจำลองเล่นเงินนะครับเด้อ
มันบ่พอปมือขาดดอก
สิได้เบิ่ง เออ เออเบิ่งดารานี่ล่ะดาราต้องแตงโมอาจารย์สายัณห์ วันรุ่งอยู่ในช่องจำลองเล่นเงินที่กันไป <laughs> โอเคครับ
ฝากไว้นำแน่